ห้ามเขียนหน้าจอระหว่างที่เล่นเกมนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวให้นักเรียนอ่านกติการอก่อนนะคะ
ครูส่งลิงก์ให้หนูด้วยนะ
ครูส่งไป เพิ่ม คิว อาร์ code ในกลุ่มส่งงานแล้วนะคะ ไปดูค่ะ
เป็นยังลูก
อ่ะคนที่พร้อมแล้วอ่านกติกา
เข้าได้แล้วค่ะ
คนที่อ่ะคนที่พร้อมแล้วอ่านกติกาการเล่นเกมเลยค่ะ
จับภาพใช่ไหมครับครูเนี่ย
แคปรูปภาพนะคะ จะเป็นการแคปภาพจากมือถือและจากคอมนะคะ หลังจากนั้นเช่นสมมุติว่าคำตอบตอบที่ถูกต้องเป็นภาพทอง นักเรียนต้องแคปภาพทองไว้ในเครื่องนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ให้นักเรียนส่งภาพคำตอบจำนวนห้าภาพนะคะ ภาพคำตอบที่ถูกต้อง
ครูครับผมไม่เห็นภาพครู
ยังไม่ได้เริ่มค่ะยังไม่ได้เริ่มนะคะ
ครูครับคำถามครับครูครับคำถามด้วยเหรอครับ
ครับ
คำถามต้องแคปด้วยไหมครับ
เอาได้แล้วค่ะครู
โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ
ไม่น่าเหลือหนู
คุณครูจะ
สาม
อ่ะ คุณครูจะ ข้อแรกคุณครูจะยังไม่เล่นนะคะ ข้อแรกจะให้ยกเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ จะได้เข้าใจ
พวกหนูขอลองส่งกันก่อนได้ไหมอะ
อ่ะ ขอลองก่อนนะคะ ข้อนี้ลองก่อนนะคะ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ข้อนี้ลองก่อนนะคะ
รีบเช็คก่อนตอนนี้
ข้อนี้ทดสอบนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ
ถูกค่ะครู ผิด สิบแปดเสียงผิด
ฟังกติกาคือไม่อนุญาตให้เปิดไมค์ระหว่างเล่นนะคะ
ยี่สิบเอ็ดเสียง
โอเคไหมคะ ไม่อนุญาตให้เปิดไมค์ระหว่างเล่น เพราะว่าระหว่างที่นักเรียนเล่นเกม คุณครูไม่อยากเอ่อคลิกเข้าไปปิดไมค์เรื่อยๆ เพราะว่ามันจะเสียอรรถรสในการเล่นเกมนะคะ คำตอบที่ถูกต้องในข้อนี้นะคะ นักเรียนก็แคปภาพคำตอบที่ถูกต้องนะคะ แคปภาพคำตอบที่ถูกต้องไว้ อ่า ให้เป็นหนึ่งข้อ แล้วหลังจากนั้น ส่งภาพเข้ามาใน กลุ่มเล่นเกมเลยค่ะ
ครูครับแล้วคำถามต้องแคปด้วยไหม
ตอนนี้ส่งเยอะมากเลยค่ะ
ครับ
หนูก็ส่งไปแล้ว
ครูครับต้องแคปคำถามด้วยไหมครับ
ไม่ต้องค่ะแคปแค่คำตอบนะคะ
ผมยังไม่ได้ส่งอะไรเลย
แค่แค่คำตอบใช่ไหมคะ
ค่ะ เช่นสมมุติว่าตอนนี้เต็งหนึ่งทิติวุฒิส่งมาคนแรก แต่ว่าคำตอบผิด ก็จะไม่ได้คะแนน เออ ก็จะไม่ได้รางวัลนะคะ ครูก็จะมาเลื่อนดูว่าคนที่ส่งมาคนแรกและคำตอบที่ถูกต้องคือ โอชิอย่างเงี้ยโอชิก็จะได้รับรางวัลไป โอเคไหมคะแต่ว่านักเรียนต้องส่งหลังจากชมเสร็จห้าข้อนะคะค่อยส่งมาทีเดียวนะคะตอนนี้ไม่ต้องส่งแล้วนะลูก ให้แคปจำนวนห้าข้อต่อไปนี้แล้วก็ให้ส่งมาทีเดียวห้าภาพเรียงกันเลยเข้าใจไหมคะ
เอาใหม่
จำนวนห้าข้อเตรียมพร้อมเราจะเริ่มเล่นเกมแล้วนะคะ
ครับ
โตโน่คะโตโน่ยังอยู่ไหมคะโตโน่ไม่ต้องแคปโจทย์นะคะแคปแค่คำตอบนะลูก
ครับ
โอเคค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาเล่นเกมพร้อมกันเลยนะคะข้อต่อไป จะเริ่มเป็นข้อที่หนึ่งแล้วนะคะ
โคตรมันเลยอะ
ใครทำถูกกติกาและก็ถูกรางวัลรวดเร็วที่สุดคนนั้นจะได้รับรางวัลเติมอินเทอร์เน็ตให้จำนวนห้าสิบบาทถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
ไม่เอาห้าสิบ
ผมขอเงินเข้าวอลได้ไหมครับ
เติมเกม เอาเติมเกมดีกว่าครู
เกมจะมีถึงข้อที่หกนะคะ สองถึงหกนะคะจะได้รับรางวัลนะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เน็ตครูกากมากเลยอะ
ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ โอเค ให้นักเรียนส่งคำตอบข้อที่สองถึงข้อที่หก มาในกลุ่มเลยค่ะ ใครส่งมาก่อนแล้วถูกต้องที่สุด
ครับผมไม่ทันครับ
ตอนนี้ไลน์ถล่มทลายมาก
ถ้าผมไม่ทันก็
เรียนรู้ในทุกวันนี้หลายคนใช้คำพูดการวิเคราะห์ การเขียนการแสดงความคิดเห็นค่อนข้างที่จะยังไม่ถูกต้องนะคะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าแต่ละคนนะคะ คิดพูด และเขียนแสดงความคิดเห็นในเชิงวิเคราะห์เนี่ยใช้คำ ใช้ถ้อยคำ ในเชิงไม่สุภาพเนี่ยเยอะมากดูจากคอมเมนต์ใน Facebook การโพสต์ Twitter หรือการเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะจะสังเกตได้ว่าการแสดงความคิดเห็นเหล่านี้
เขาใช้คำหยาบกัน
หลายคนยังใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพนะคะเรามาดูกันว่าการคิดการพูดและการเขียนแสดงความคิดเห็นเนี่ยควรที่จะ ทำอย่างไรนะคะ การคิดวิเคราะห์ในการรับสารนะคะการสื่อสารในปัจจุบันเนี่ยสื่อสารหลายประเภทมากเลยไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์วารสารโทรทัศน์วิทยุโทรศัพท์และ ที่มีการสื่อสารเยอะที่สุดเป็นอันดับหนึ่งในตอนนี้ก็คืออินเทอร์เน็ตนะคะ หนังสือพิมพ์กับวารสารนักเรียนอาจจะไม่คุ้นเคยและยังไม่ค่อยเห็นบางบ้านตอนนี้โทรทัศน์ก็ไม่ค่อยเปิดแล้วนะคะที่เราใช้ส่วนใหญ่เลยก็คือโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วการคิดการวิเคราะห์การรับสารนะคะ นักเรียนส่วนใหญ่ก็จะใช้อินเทอร์เน็ตเป็นหลักค่ะ การคิดวิเคราะห์ในการรับสารนะคะคืออะไรนะคะโดยการสื่อสารนั้นนะคะผู้ส่งสารจะถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจและความคิดเห็นนะคะโดยการพูดและการเขียนตามประสบการณ์ของแต่ละคนเองนะคะจากการศึกษาจากการอบรมนะคะ การสื่อสารเหล่านั้นนะคะบางคนก็ถ่ายทอดมาจากความเชื่อลักษณะนิสัยของแต่ละคน นักเรียนจะสังเกตว่าในบางคอมเมนต์นะคะแต่ละคนจะคอมเมนต์ไม่เหมือนกันนะคะจะแสดงความคิดเห็นไม่เหมือนกันอันนั้นก็มาจากความเชื่อและนิสัยแต่ละคนนั่นเองนะคะ ข้อมูลข่าวสารที่เรารับมานั้นนะคะก็อาจจะมีทั้งข้อเท็จจริงการบิดเบือนข้อเท็จจริงข้อคิดเห็น ผู้รับสารต้องพิจารณาและวิเคราะห์ให้รอบคอบถี่ถ้วนเมื่อฟังดูแล้วอ่านสารนั้นแล้วเราต้องวิเคราะห์ให้รอบคอบถี่ถ้วนก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ การคิดวิเคราะห์ในการรับสารนะคะเราต้องมาดูว่าหนึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรมีเนื้อหาอย่างไร สองผู้ส่งสารมีความน่าเชื่อถือเพียงใด สามผู้ส่งสารมีเจตนาและจุดมุ่งหมายอะไร สี่พิจารณาว่าเป็นข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น ห้าหาข้อมูลประกอบหรือเปรียบเทียบ หกคิดวิเคราะห์และตัดสินอย่างมีเหตุผลอ้างอิงได้ อันนี้คือหลักการคิดวิเคราะห์ในการรับสารนะคะ การพูดแสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์คืออะไร การพูดแสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์วิเคราะห์หมายความว่าคือการแยกแยะประเด็นก่อนนะคะ การพูดแสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์ก็คือการนำข้อมูลหรือข้อเท็จจริงประกอบความคิดต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยมีหลักฐานอ้างอิงชัดเจนนะคะ การพูดแสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์นะคะหนึ่งพูดโดยใช้เหตุผลประกอบความคิดอาจยกตัวอย่างเพื่อให้ความเข้าใจที่ชัดเจนยิ่งขึ้น สอง แสดงเหตุผลโดยปราศจากการลำเอียงหรืออคติ สาม ใช้ถ้อยคำสุภาพนุ่มนวลไม่พูดข่มขู่เพื่อเอาชนะ สี่ การพูดแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของผู้อื่นควรพูดในลักษณะเป็นกลางนะคะ การเขียนนะคะหลังจากการพูดแล้วการเขียนแสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์คืออะไร การเขียนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อเท็จจริงต่างๆซึ่งสามารถตรวจสอบข้อเท็จจริงนั้นได้โดยมีหลักฐานอ้างอิงนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเขียน เราควรรู้ก่อนว่า ข้อมูลนั้นนะคะมีที่มามีหลักฐานอ้างอิงเชื่อถือได้นะคะ การเขียนแสดงความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์นะคะประกอบด้วยส่วนสำคัญสามส่วนได้แก่ที่มาข้อคิดเห็นและข้อสนับสนุนข้อสรุป ที่มาคืออะไรนะคะ ที่มานะคะของเรื่องราวนะคะที่เราจะเขียนแสดงความคิดเห็นนะคะ ส่วนที่เป็นเรื่องราวต่างๆที่ผู้เขียนต้องการแสดงความคิดเห็นที่มาจะช่วยให้เห็นถึงความจำเป็นที่ต้องแสดงความคิดเห็นเพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจเรื่องราว อย่างเช่นที่มาที่น่าเชื่อถือได้เช่นอ้างอิงมาจากหนังสืออ้างอิงมาจาก หนังสือพิมพ์ที่ระบุวันที่และผู้เขียนนะคะ อ้างอิงมาจากแหล่งอินเทอร์เน็ตที่เชื่อถือได้นะคะอันนี้คือที่มา ข้อคิดเห็นและข้อสนับสนุนคืออะไร ข้อเท็จจริงคือหลักการต่างๆข้อมูลที่เป็นความคิดเห็นของผู้อื่นที่แสดงความคิดเห็นนำมาประกอบให้ข้อคิดเห็นของตนมีน้ำหนักน่าเชื่อถือหมายความว่าเราไปเอาข้อเท็จจริงข้อสนับสนุนนี้มาจากอาจจะบอกว่า อ๋อ ยกตัวอย่างเช่นข่าวของน้องจีน่าที่หายไป ขอแสดงความคิดเห็นว่าก็มีความเป็นไปได้ว่าน้องอาจจะหายไป ในช่วงเอ่อเวลาตอนเย็นอ้าวทำไมถึงว่าหายไปในตอนเย็นล่ะเพราะว่าดูจากแหล่งข่าว จากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐระบุว่าหายไปตอน สิบแปดนาฬิกาก็น่าจะเป็นช่วงตอนเย็นนะอันนี้คือข้อคิดเห็นที่มีแหล่งที่มามาสนับสนุนนะคะอันนี้คือตัวอย่าง ข้อต่อไปข้อสุดท้ายคือส่วนสรุปนะคะส่วนสรุปคืออะไรส่วนสรุปก็คือสิ่งที่ต้องการสื่อสารให้ผู้ฟังและผู้อ่านยอมรับนำไปปฏิบัติข้อสรุปอาจจะเป็นข้อเสนอแนะข้อสันนิษฐานหรือการประเมินค่าซึ่งผู้แสดงความคิดเห็นนะคะจะเป็นผู้นำเสนอ คุณครูขออนุญาตยกตัวอย่างเช่นอ่ะข่าวน้องจีน่าอีกเหมือนเดิมน้องจีน่ามีคนไปพบนะคะ เอ่อตอนที่ไปพบน้องอยู่กระท่อมเพียงลำพังนะคะข้อสันนิษฐานก็อาจสันนิษฐานได้ว่า อาจจะมีคนนำมาปล่อยไว้นะคะอาจจะมีคนนำมาปล่อยไว้ในช่วงระยะเวลาสั้นก่อนที่คนอาจจะไปพบแค่นิดเดียวเพราะว่าน้องยังเอ่อไม่ได้มีร่างกายที่อ่อนล้าหรืออะไรน้องยังสดใสปกติแสดงว่า เอ่อเขาอาจจะเพิ่งนำไปปล่อยก็ได้อันนี้คือข้อสันนิษฐานซึ่งอ้างอิงมาจาก เอ่อข่าวนะคะแหล่งข่าวสำนักพิมพ์ไทยรัฐ นะคะหรือจากรายการเอ่อเรื่องเล่าเช้านี้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะคือมีข้อเอ่อสันนิษฐานที่ ที่ผู้แสดงความคิดเห็นเนี่ยนำเสนอแล้วก็มีแหล่งอ้างอิงที่เชื่อถือได้นะคะ อันนี้คือการพูดการแสดงความคิดเห็นในเชิงวิเคราะห์นะคะ แล้วทุกวันนี้ การที่เราจะไปวิเคราะห์หรือแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนักเรียนต้องพึงระวังเพราะว่า เอ่อในทุกวันนี้สังคมทุกวันนี้นะคะมีพรบคอมพิวเตอร์ที่สามารถฟ้องร้อง เอ่อคนที่แสดงความคิดเห็นในเชิงที่ไม่เหมาะสมได้นะคะฉะนั้นวิธีการเขียนแสดงความคิดเห็นในเชิงวิเคราะห์เนี่ยนักเรียนต้องดูให้ดีว่าหนึ่ง ศึกษาเรื่องที่เขียนอย่างแจ่มแจ้งโดยไม่ลำเอียงหรืออคติ สอง กล่าวถึงข้อมูลข้อเท็จจริงก่อนแล้วถึงเขียนข้อคิดเห็น โดยต้องมีหลักฐานอ้างอิงประกอบด้วยนะคะหลักฐานอ้างอิงก็เหมือนที่คุณครูยกตัวอย่างเช่นรายการข่าวจากหนังสือพิมพ์จากวารสาร สาม ต้องมีมารยาทในการเขียนคือใช้ภาษาสุภาพนะคะสี่เขียนร่างข้อความคิดก่อนแล้วค่อยปรับปรุงแก้ไขการเขียนคือสะกดคำใช้ถ้อยคำสำนวนให้ถูกต้องเหมาะสมด้วยนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดกันเลยค่ะนักเรียนเปิดหนังสือนะคะ อ๋อขอโทษค่ะเปิดแบบฝึกหัดด้วยค่ะ เปิดแบบฝึกหัดเดี๋ยวคุณครูดูหน้าก่อนนะคะ
หน้าที่หกสิบเจ็ดค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
หกสิบเจ็ดครับ
หน้าที่หกสิบเจ็ดนะคะเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่หกสิบเจ็ดนะคะ เปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่หกสิบเจ็ดค่ะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่หกสิบเจ็ดแล้วนะคะให้นักเรียนอ่านเรื่องลูกยางเดินทางลูกยางเดินทางนักเรียนอ่านได้จากหนังสือภาษาพาทีนะคะลูกยางเดินทางแล้วเขียนแสดงข้อคิดความคิดเห็นเชิงวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะลูกยางเดินทางหนึ่งเรื่องนี้เกี่ยวกับใครแล้วเขาทำอะไรบ้าง สองผู้เขียนมีจุดมุ่งหมายอย่างไรอ่ะนักเรียนเขียนดูข้อสองนะคะ ข้อสองเขาถามว่า ผู้เขียนมีจุดมุ่งหมายอย่างไร จุดมุ่งหมายอย่างไรในที่นี้ให้นักเรียนดู คำว่าจุดมุ่งหมาย จุดมุ่งหมายนะคะให้ นักเรียน ระบุคำว่าเพื่อก่อนเลยจุดมุ่งหมายคือเขาต้องการนะคะผู้เขียนต้องการสื่ออะไรให้เริ่มต้นด้วยคำว่าเพื่อนะคะ เพื่อให้จุดจุดจุดเพื่อ จุดจุดจุด การเขียนจุดมุ่งหมายนะคะให้เริ่มต้นด้วยคำว่าเพื่อนะคะข้อสองให้เริ่มต้นด้วยคำว่าเพื่อนะคะ ต่อไปข้อที่สาม ผู้เขียนเออขอโทษค่ะบอกปัญหาการเจริญเติบโตของลูกยางและกำเนิดการแก้ไขปัญหาให้ลุล่วงไปได้ บอกปัญหาการเจริญเติบโตของลูกยางและการแก้ไขปัญหา ข้อที่ปัญหาที่หนึ่งให้นักเรียนอ่านเรื่องแล้วก็ระบุปัญหาว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นแล้วบอกวิธีการแก้ปัญหาอย่างเหมาะสมนะคะ ว่าเกิดปัญหานี้แล้วเรามีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรนะคะ ข้อที่สี่ข้อคิดที่ได้จากเรื่องลูกยางเดินทางนำไปใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิตอย่างไร อันนี้นักเรียนสามารถเขียนแสดงความคิดเห็นของนักเรียนได้เองเลยนะคะ ขอแค่ใช้ข้อความอย่างเหมาะสมนะคะ เมื่อนักเรียนอ่านลูกยางเดินทางแล้วนักเรียนได้ข้อคิดจากเรื่องเอ่อได้ข้อคิดจากเรื่องอย่างไรบ้างนะคะนำไปใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิตอย่างไร อันนี้แสดงความคิดเห็นได้เลยนะคะ วันนี้มอบหมายงานให้ทำหนึ่งหน้านะคะ แล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งในกลุ่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณ